กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการ ผมกราบเรียนท่านประธานและที่ประชุม2ประเด็น ประเด็นที่1สิ่งที่ท่านกังวลใจว่าวุฒิสภาจะทำแล้วขัดรัฐธรรมนูญนั้น ขออนุญาตเรียนข้อมูลเลยนะครับ วุฒิสภาไม่ได้ทำการแก้ไขข้อบังคับ ให้มีการประชุม ผสมผสานหรือการประชุมออนไลน์ได้เพื่อแก้ปัญหาเพียงองค์กรเดียวครับ สภาผู้แทนราษฎร ได้ประชุมและมีมติ เห็นชอบในการแก้ไขข้อบังคับการประชุมแบบเดียวกันกับวุฒิสภาครับ เสนอโดย ท่าน อนันต์ผลอำนวยประธานคณะกรรมาธิการกิจการ สภาผู้แทนราษฎร และได้รับความเห็นชอบ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการ ขึ้นพิจารณา ขณะนี้ก็พิจารณาใกล้เคียงที่จะเสร็จแบบเดียวกันกับวุฒิสภา ร่างก็ไปในทำนองเดียวกันครับ ส่วนตัว กับผม ได้พบกับท่านอนันต์ผลอำนวย ประธานกรรมาธิการ พิจารณาแก้ไขข้อบังคับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎร และเป็นประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรเมื่อคราวประชุมรัฐสภาครั้งล่าสุดนี้เองครับ ได้นำร่างของวุฒิสภา ที่แก้ไขเสร็จแล้วไปให้ท่านพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมีความเห็นพ้องต้องกันว่า เมื่อวุฒิสภาแก้เสร็จแล้ว สภาผู้แทนราษฎรก็จะแก้เสร็จตาม จากนั้น จะทำร่างแก้ไขข้อบังคับรัฐสภาร่วมกันครับ คำถามที่ว่าท่านว่าขัดรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย นะครับ ก็ฝากพิจารณาแล้วกันนะครับบางเรื่องก็เป็นการตีความทางกฎหมาย ซึ่งแตกต่างกันมีคนไปยื่นครับเยอะแยะครับ ผมก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญบ่อยผมก็ถูกยื่นบ่อย ความเห็นทางกฎหมายแตกต่างกันได้ครับ แต่การเดินหน้าไปโดยใช้ข้อบังคับ ข้อ120ตีความโดยเคร่งครัดบอกมา ต้องมาประชุม และท่านบอกว่าข้อ128ให้กรรมาธิการตั้งข้อบังคับ โดยไม่มีเรื่องออนไลน์ท่านก็ทำขัดรัฐธรรมนูญแล้วครับ เพราะไม่มีเขียนว่าออนไลน์อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลยครับ รัฐธรรมนูญเขียน60เนี่ยยังไม่ได้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น ผมเรียนว่าเราต้องใช้ หลักมาตรา3ถูกต้องแล้ว นะครับแล้วเราก็เดิน กราบเรียนว่าในที่ประชุมกรรมาธิการ ที่พิจารณาเนี่ยนักกฎหมายอยู่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชี้ถูกชี้ผิดนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องชี้วันหน้า ประการที่สองในการประชุมร่วมกันนั้น ได้เชิญฝั่งสภาผู้แทนราษฎรมาประชุมร่วมกันได้ทดสอบ ทางเทคนิคด้วยทุกประการนะครับ3มีการวางมาตรฐานเพื่อให้เกิดความรอบคอบรัดกุมว่าต้องมีเหตุจำเป็น สุดวิสัยอย่างยิ่ง และ จะต้องมีเรื่องของการที่ประธานก็ต้องมีหลังพิงจากที่ประชุม วิสามัญกิจการวุฒิสภา รวมทั้ง ยังต้องมีการมาประชุมที่สภาครับ เพื่อใดถ้ามาประชุมที่สภาแล้วท่านลงชื่อเข้าประชุมก็ถือเป็นการประชุมในห้องประชุม จะเข้าเข้าออกออกเดี๋ยวไปออนไลน์บ้างเดี๋ยวมาประชุมอย่างนี้ไม่ได้ครับ ระเบียบแบบนี้ต้องออกตามหลังครับ ผมกราบเรียนว่าในการประชุม ที่ ไม่อยากยกต่างประเทศนะครับเคยยกมาแล้วในห้องประชุมแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษออสเตรเลียฟิลิปปินส์ หรือหลายๆที่นะครับ เขาแก้ไขไปแล้วแล้วเขาก็เดินหน้าไปได้ ถ้าท่านตีความบอกว่ารัฐธรรมนูญแตกต่างกัน ก็ไม่เป็นไรครับเราก็คงทำหน้าที่ของเรา ถ้าท่านกังวลไม่ต้องแก้ไข ความจริงก็ไม่ต้องแก้ไขเรื่องการประชุมกรรมาธิการออนไลน์เสียด้วยซ้ำนี่มันติดขัดครับ มันเกิดเหตุโควิด แล้วก็มีสมาชิกวุฒิสภาเจ้าหน้าที่ก็ติด ท่านก็ทราบดีกันอยู่ และเหตุการณ์ข้างหน้า ไม่ได้หมายความว่าจะมีการประชุมออนไลน์แบบพร่ำเพรื่อ เพียงแต่ว่าต้องมีเหตุจำเป็นอาจจะเกิดเหตุจำเป็นอย่างยิ่งยวดอย่างสำคัญอย่างยิ่งจึงต้องมาประชุม ก็กราบเรียนว่า ความกังวลของท่านนั้น กรรมาธิการก็ได้นำมาศึกษาตรวจสอบ และทบทวนก็ได้ตรวจสอบเหมือนกันครับไปยังกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ เช่นกัน ไม่ได้หมายความว่าละเลยที่จะไม่ตรวจสอบ ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานเพียงแค่นี้ครับว่าได้ดำเนินการอย่างรอบคอบแล้วขอบพระคุณครับ